สวัสดีครับน้องๆ มาเจอกับพี่หนูคิดคลับกันอีกแล้วนะครับ ฝนตกลงมาไม่ขาดสายเลยนะครับน้องๆ อย่างนี้จะออกไปไหนมาไหนระวังเปียกด้วยนะครับ พกร่ม พกเสื้อกันฝนด้วยนะครับ พูดถึงฝนตกยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มักจะออกมาให้เราได้เห็นนั่นก็คือหอยทากนั่นเอง อยากรู้กันแล้วหรือยังว่าหอยทากที่พี่หนูจะมาสอนวาดหน้าตาเป็นยังไง เตรียมอุปกรณ์สีกระดาษให้พร้อม ไปลุยกันเลย เริ่มจากวาดวงกลมก่อน หลังจากนั้นน้องๆวาดเป็นเส้นวนๆก้นหอยในวงกลม กลายเป็นเปลือกหอยทาก วาดวงกลมเล็กๆ อีก2วง เป็นส่วนตาของหอยทาก อย่าลืมเติมตาดำให้หอยทากด้วยนะครับ วาดปากเป็นรูปสามเหลี่ยม เติมหนวดให้หอยทากด้วย วาดหางเป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นน้องๆจะระบายสีอะไรก็ได้ แล้วแต่น้องๆเลยครับ แต่พี่หนูจะระบายสีเป็นทางม้าลายนะเสร็จแล้วครับน้องๆ พี่หนูขอตั้งชื่อให้มันว่าหอยทากอมยิ้มนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ อย่าลืมนำไปฝึกวาดกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องวาดตามพี่หนูเป๊ะๆก็ได้ น้องๆ อยากจะวาดยังไงก็ได้ แล้วแต่ความชอบของน้องๆได้เลยนะครับ เอาล่ะ วันนี้พี่หนูคิดคลับขอลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้พี่หนูจะมาสอนอะไร อย่าลืมติดตามนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย